ผมวางแผนคนนี้ผมจะขายใครเมื่อไหร่ผมวางแผนไว้หมดอยู่ในหัวผมหมดครับแต่ก็เข้าไปเก็บข้อมูลเขาครับหนึ่งคือการเปิดใจ แน่นอนหมดเลยการเปิดใจคืออะไรบ้างคือคุยในสิ่งที่เขาชอบก็เหมือนที่เขาสอนเลยแล้วก็ โอ้ยเจ๊ลูกเล่นกีฬาเก่งจังตอนนี้ลูกโอ้โหลูกไปถึงไหนแล้ว อีเจ๊ก็ยาว แล้วก็ซื้อของฝากเขาเปิดใจก็แล้วแต่อันนี้คือเหมือนกันเลยแต่พอเปิดใจเสร็จครับ คุณต้องบิ้วความอยากเขาให้ได้ บิ้วความอยาก ถ้าบิ้วความอยากไม่ได้ไม่ต้องไปขาย บิ้วความอยากคือให้เขาอยากซื้อไม่ต้องเอาแบบไปลงไม่ต้องเอาแบบไปที่บิ้วถ้ารู้สึกว่าคุณบิ้วความอยากเขาไม่ได้ห้ามขายเด็ดขาดนี่คือสิ่งสำคัญมากการบิ้วความอยากคืออะไรคือการสร้าง trust การสร้างความเชื่อใจ คุณต้องสร้างความเชื่อใจให้ลูกค้าก่อน สร้างความเชื่อใจเนี่ยมันมี3แบบ มี การสร้างความเชื่อใจมีหนึ่ง มี3อย่างคือ1 expert คุณต้อง โชว์ความเชี่ยวชาญให้ลูกค้าเห็น ไม่ว่าใน Facebook คุณในนี่คุณในแบบนี้ให้เขาเห็นว่าเราเนี่ย expert เราเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องที่เราทำ 2 same side คุณไปช่วยไม่ใช่ไปขายอยู่ฝั่งเดียวกับลูกค้าลูกค้าบอกกังวลไม่รู้จะส่งไหวไหมเออต้องไหว ลูกค้าบอกหมื่นก็ไม่ได้ต้อง50,000 same side อยู่ฝั่งเดียวกัน 3 understanding internal dialogue มีความกังวลเหมือน รวมกันเป็นกังวลเหมือนอยู่ฝั่งเดียวกันโชว์ความเป็น expert กังวลลูกค้ามีความกังวลอะไร กังวลกับเขาหาวิธีการเขาแล้วก็อยู่ฝั่งเดียวกันกับเขาช่วยเขาไปเวนคืนด้วยกันไปนู่นด้วยกัน แล้วก็หลังนั้นโชว์ความเป็น expert ความรู้เราที่ผมบอกว่าผมจะไปเรียนรู้กับมันก่อน เรียนรู้ทุกแบบก่อนเพื่อให้เข้าใจเพื่อให้ expert เราจะไม่ขาย แล้วหลังจากนั้นเราค่อย มาเข้าการ แบบการนำเสนอหรือว่าเรียกว่า creative selling ของเรา ถ้าบิวไม่ได้ไม่ต้องไปขาย อย่าขายอย่างเดียวบางเคสคือถ้าบางทีถ้าเราบิวปั๊บได้แค่เคสเล็กแต่ถ้าเราไม่บิวแต่ถ้าเราบิวแล้วเคสใหญ่ แล้วก็หลังจากนั้นค่อยปิดการขาย ปิดการขายนะผมไม่ ปิดการขายลูกค้าเลือกเองเอาพี่เลือกแบบนี้ใช่เอาพี่เลือก แบบนี้ใช่ปิดการขาย และที่สำคัญคือ จำไว้เลยนะครับบิวเสร็จเนี่ยหน้าที่หาเงินเนี่ยเป็นหน้าที่ของลูกค้าหน้าที่บิวความอยากคือหน้าที่เราอย่าทำผิดหน้าที่ เรามีหน้าที่บิวความอยากอย่างเดียวเรื่องหาเงิน เขาหามาเองเห็นไหมทุกเคสที่ผมบอกมาผมไม่เคยบอกว่าพี่ต้องทำเท่านี้เลย หาเงินเป็นหน้าที่ของลูกค้าเราไม่ต้องบอกว่า พี่เป็นรายเดือนก่อนพี่ทำไปแค่นี้ก่อนไม่ครับ เห็นเหมือนเราเวลา iPhone ออกตังค์ไม่มีเราก็อยากซื้อ ครับบิวความอยาก บิวความอยากลูกค้า ให้ได้แล้วก็มาทำ creative selling ให้ลูกค้าเข้าใจง่าย นี่คือขั้นตอนการทำงานของผมทั้งหมดที่ผ่านมา ทุกเคส เป็นแบบนี้หมด ถ้าเป็นเคสใหญ่ พยายามคือ บิวความอยาก แล้วก็ ทำ creative selling ให้ลูกค้าเข้าใจง่าย